ลากันด้วยฉี่แล้วครับวันนี้ฉี่กันนอนนะครับ มีแต่ตัวนอนๆครับ นอนแล้วครับ นอนแล้วครับ ฉี่หวนนอนแล้วครับ เออเจ้าของช่องว่างเลยครับ <laughs> ห้าชีโกเด้นมาบ้านครับ เจ้าของช่องครับ เอออยากนอนแล้วนอน ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อยหอบแหกๆเลยเห็นป่ะ <laughs> ลงได้แต่เปื่อยๆยังตัดต่อบ่ได้นะครับ อ่ะเบิ่งหมานอนกันยาวๆ ใครมักหมามักแมวกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เลยนะครับ ฝากไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด ทุกมื้อครับ สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับผม ผู้ใดสนใจก็เชิญครับ แวะแวะช่องนี้นะครับ อีพิรดานะครับ แวะเชิญเลยครับ เชิญมาเด้อทักทายกันได้เด้อไลฟ์สดเด้อสิบหกนาฬิกาเด้อครับ เด้อ เยอะ ฮาชิ โอ้ยเป็นไดล่ะเป็นได เป็นตาอยู่บ่ รอดบ่เป็นตาอยู่บ่หายใจตัวแม่ โอ้ย โอ้ย มาเว้าหยังโนดตาแดงๆอยากนอนแล้วเนี่ย โอ้ยหมาพันธุ์นี้หอบคักเมื่อยคักร้อนคัก ตะเล็ดตูนแท้น้อ เบิ่งนอนเนี่ยเป็นจั่งซี้ทุกตัวเลยค่ะพันธุ์เนี่ยอยู่ห้องแอร์ห้องหยังคือกันเป็นคือกัน เบิ่งเห็นหมาผู้อื่นคือกัน เพิ่นหอบจั่งซี้ อือจูบจูบครับชีจูบจูบนะนะจูบจูบบ่ได้เลยครับจูบจูบบ่ได้ละ จูบบ่ได้โนดสินอนละ จูบอยู่นั่นล่ะ เออจูบบ่ได้จูบบ่ได้ จูบชีบ่ได้จ้ะ จูบชีบ่ได้แล้ว อุ้ยอย่ามาจับโนดสินอนห่วย อืมสินอนอย่ามาจับโนด <laughs> เอ้ยลาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ บ๊ายบาย ฝันดี